อ้าว เปิดเบียร์ให้บ่ครับ เปิดเบียร์ให้ไผ
เอาให้ป๋าหน่อย
เปิดไผให้เกาะ
ให้ป๋านั่นเด้
<laughs> เปิดเป็นอยู่บ่
เป็น
ฮะ
กำลังออก
เปิดมื้อละจักขวดไอ้ป๋าเนี่ย
สองขวดเท่านั้นเอง
สองขวดเท่านั้นเอง โอ้ คือเก่งแท้ อย่ากินเองเด้อ แม่นลูกเต้ย เอิ้นมา มากินนำ มา มากินนำ มา มากินกับป๋า
กำลังเทให้นี่
<laughs> เทให้ไผ เทให้ไผ
เทให้แม่
เทให้แม่ มาพี้เบิ่ง เบิ่งสิพาเปิด โอ้ย นั่น ออกแล้ว บอกมาว่านี่
มา
มากินได้แล้ว <laughs> อ่ะ กินเบียร์มา
โอ้ จับมาลูกแน่
เออ ฮู้จักอยู่ โอ้ย
โอเค
เออ เทเลยเนาะลูกเนาะ ตาเอ้ย โอ้ย เหี่ยใส่ป๋าเบิดแล้ว
ปล่อยมันจับนะ
โอ้ย